สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของไทยเขมรกันต่อ ซึ่งก็แน่นอนว่าตอนนี้ยังไม่มีการปะทะหรืออะไรเกิดขึ้น แต่ว่าก็มีความพยายามที่จะแบบเอาเหลี่ยมมาใช้กับทางไทยนะครับ ก็คือเรียกว่าเหลี่ยมชนเหลี่ยมเลยทีเดียว เราก็ต้องพยายามรู้ให้เท่าทันเขา เขานี่ก็พยายามยั่วยุอะไรต่างๆ แต่ว่ามันก็มีประเด็นที่น่าสนใจคือเชลยศึก สิบแปด คนก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าทางเสธเบิร์ดเนี่ยเขาได้โพสต์ไว้ใน Facebook ของตัวเองเกี่ยวกับเชลยทั้ง สิบแปด คน คือเสธเบิร์ดเขาก็พูดประมาณว่าทางเชลยเนี่ยเขาขอให้ทหารไทยคุ้มกันไว้เป็นพยานแลกกับการเผยความลับบางอย่าง หากถูกส่งตัวกลับเขมรก็เกรงจะไม่ปลอดภัยนะครับ คือเชลยศึกเนี่ยเวลาอยู่ที่ไหนนานๆแล้วจะจะกลับประเทศเนี่ยทางฝั่งตัวเองฝั่งทางฝั่งประเทศตัวเองไม่มีทางไว้ใจนะครับ อาจจะมองว่าเอ้ยไปพูดอะไรบ้างหรืออะไรเงี้ยเขาก็ประมาณนี้ ซึ่งโดยเสธเบิร์ดเนี่ยเขาได้โพสต์ในคลิปที่เขาทำไข่เจียวนะครับได้โพสต์นั้นเลย แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้ความลับที่จะหลุดออกจากปากฮุนเซนกับความลับที่ออกจากปากเชลยศึก สิบแปด คนอันไหนจะแซ่บกว่ากัน เมื่อความลับที่ฮุนเซนบอกว่าจะเปิดเผยนั้นไม่รู้ว่ามีจริงหรือไม่ หรือถ้ามีแต่จะแซ่บหรือไม่นั้นเรายังบอกไม่ได้ และคาดหวังว่าหลังจากนี้ก็คงจะไม่ได้มีความลับอะไรเพิ่มอีก ส่วนความลับที่จะออกจากปาก สิบแปด เชลยนั้นยังมีโอกาสได้เพิ่มอยู่เสมอ เมื่อเชลยศึกทั้ง สิบแปด คนรู้สึกไม่ปลอดภัย ถ้าไทยส่งตัวพวกเขาเหล่านี้กลับไปสู่เขมร จึงอาจสมัครใจอยากบอกอะไรเพิ่มให้กับไทยบ้างก็ได้ เอาไว้ผมไปทอดไข่เจียวนะครับ เป็นอาหารแล้วก็ว่าไปนะครับเขากำลังทอดไข่เจียวอยู่ตามนี้นะครับ ถือว่าน่าสนใจจริงๆ เรื่องนี้นี่อาจจะทำให้รู้เจตนาหรือนัยยะที่แท้จริงของทางเขมรมากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นทหารนะครับที่เขาประจำอยู่ตามเมืองทม แต่ปรากฏว่ามันมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าสาววัย สามสิบสอง เนี่ยไปแทงเจ้าของร้านอาหารร้านหนึ่งดับ ซึ่งเหตุก็คือไม่ยอมห้ามเขา เพราะว่าเขาเนี่ยก็คือเมาเมามาก แล้วก็ไปได้เสียกับผู้ชายทำให้เขาตื่นมาก็คงจะโมโหนะครับว่าอ้าวทำไมเจ้าของร้านไม่ช่วย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเจ้าของร้านนะครับ ซึ่งจากการเปิดเผยของพนักงานเนี่ยพนักงานเขาบอกว่าเจ้าของร้านก็คือป้ามีนาเขาเขาห้ามแล้วและให้นอนที่ร้านด้วย แต่ว่าสาวคนนี้ไม่ยอมนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือป้ามีนาอายุ หกสิบสอง เป็นแม่ค้าอาหารตามสั่ง ถูกคนร้ายใช้อาวุธแทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสหน้าร้านอาหารตามสั่งพื้นที่อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ก่อนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่พบว่าผู้ก่อเหตุคือนางสาวจารุวรรณอายุ สามสิบสอง ปี อ้างโมโหที่ปล่อยให้ไปกับผู้ชายตอนเมาหนักนะครับ ไม่ใช่เรื่องของทางแม่ค้าที่ต้องมารับผิดชอบใดๆทั้งนั้น จากนั้นก็มีงานมีรายงานเพิ่มเติม ว่า ป้ามีนาเนี่ยมีลูกชายเป็นทหารประจำอยู่ที่ปราสาทตาเมืองทม โดยล่าสุดเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของเมื่อวานนะครับพลทหารนิรัตน์คงตุ้มอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาก็กำลังรับใช้ชาติอยู่ พอทราบข่าวการเสียชีวิตของแม่ก็เดินทางกลับจากแนวชายแดนที่ปราสาทตาควายเมื่อกี้พูดผิดนะครับตามบนทุมขออภัยปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ทันทีโดยมีหัวหมู่ขับรถมาส่งถึงวัดในวันนี้เมื่อเดินทางมาถึงก็ได้เข้าไปโผกอดที่ฝาโลงของแม่พร้อมกับร้องไห้เสียใจก่อนจะจุดธูปไหว้หน้าศพจากนั้นได้เดินเข้ามาโผกอดกับญาติพี่น้องในครอบครัวก็ต่างพากันร้องไห้เสียใจเมื่อหลานชายที่เป็นทหารเดินทางกลับมาถึงนอกจากนี้ก็จะจัดงานศพของอ่านอกจากอ่าโดยจากนี้จะจัดงานศพของแม่ให้แล้วเสร็จก่อนที่จะกลับไปทำหน้าที่ทหารแนวชายแดนเหมือนเดิมโดยรับได้รับอนุญาตให้ลาสิบวัน ทางด้านพลทหารนิรัตน์ก็เล่าว่าพี่สาวเนี่ยได้โทรมาบอกตัวเองว่าแม่เสียแล้วตอน สิบเจ็ดนาฬิกาวันเกิดเหตุซึ่งก็ไม่มีใครกล้าบอกว่าเกิดเหตุในช่วง สิบสี่นาฬิกาเพราะกลัวสะเทือนใจซึ่งตนใช้ชีวิตอยู่กับแม่มาตลอดตั้งแต่เด็กส่วนพี่สาวก็อยู่ต่างจังหวัดทราบข่าวตนก็รู้สึกเสียใจและโกรธแค้นกับผู้ก่อเหตุมากอยากจะบอกกับแม่ว่าหากชาติหน้ามีจริงก็ขอให้กลับมาเป็นแม่ลูกกันอีกที่ผ่านมาแม่ของตนก็ไม่เคยดุและว่าตีตนเลยสอนให้ตนเป็นคนดีเสมอโดยอยากให้เรื่องที่เกิดกับแม่ตนเองเป็นคนสุดท้ายในเรื่องแบบนี้ซึ่งในเหตุการณ์สนามรบไม่รู้ข่าวร้ายแบบนี้หากตนเองไม่ควบคุมอ่าไม่ควบคุมอารมณ์ก็อาจจะสติแตกเป็นคนบ้าไปแล้วอ่าซึ่งตนรู้แค่เพียงว่ามีหน้าที่ปกป้องประเทศและมีหน้าที่เป็นลูกที่ดีแค่นั้นการกลับมาครั้งนี้ก็มาทำให้มาทำเพื่อแม่เป็นครั้งสุดท้าย หากพูดถึงเรื่องสิ่งของเครื่องรางที่ติดตัวสนามรบแม่ของตนก็ไม่ได้ให้อะไรติดตัวไปแต่ให้ใจมาล้วนๆซึ่งครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับแม่แม่ก็ไม่อยากให้ตนไปสนามรบเพราะเป็นห่วงซึ่งจากนี้ไปก็จะยังคิดไม่ออกว่าจะวางแผนชีวิตยังไงก็ขอจัดงานศพแม่ก่อน ข่าวนี้นะครับมีการเรียกตัวชายเสื้อเหลืองที่ตามกล้องวงจรปิดเนี่ยก็นั่งดื่มแล้วก็เข้ามา สอบถามเบื้องต้นทางตำรวจนะครับซึ่งชายเสื้อเหลืองเนี่ยเป็นคนที่ไปกับสาวอายุสามสิบสองเขาก็ยอมรับนะครับว่าไปนอนด้วยกันจริง <laughs> ประมาณนี้ก็เรียกว่า ไม่ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนนี้ ชายชายเสื้อเหลืองเนี่ยควรจะโดนคนเดียวไม่ใช่ว่าจะเป็นคุณป้ามีนาที่ต้องมาโดนด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ